อืมนั่นยืน
นี่มี่
เอฟ ซี เขาบอกว่าโอ้ แม่น้องอหลงเฮียนี้ไม่อุ้มสองสาวเลยน้อยใจแล้วมั้งมันไม่น้อยใจหรอกวันวันเนี่ยอุ้มมันก่อนไอ้เจ้านินไอ้เจ้าไอ้นั่นไอ้โบไอ้นุ่นเนี่ยเช้ามาเตรียมอุ้มเขาก่อนวันวันก็ไม่ค่อยให้อุ้มไม่ค่อยจะทำงานกับเขาแล้วไม่แก่
นี่นุ่นเก๋แล้วนี่นุ่นเกษียณแล้วมี่
มึงไม่เกษียณไวจังแล้วกูยังเลยเนี่ย มึงก็เกษียณไวจังเลยอีน้องนุ่นมึงก็
นี่นุ่นเกษียณแล้ว
ขายเขาที่เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้อะไรน่ะ
นี่นุ่นไม่อยากทำงาน
ขายเขาเลยเนี่ยไอ้หมอนหมากอะไรเนี่ยแล้วก็ขนมแมวเลียเนี่ยลิซ่าลิเซอร์อะไรเนี่ยขายก็มั่งสิโอ้โหเอาแต่นินขายจังเลยแล้วเขาก็บอกว่า ไม่เห็นเอาน้องนุ่นออกสื่อเลยมันน่าออกไหมเนี่ย
นี่นุ่นเกษียณแล้ว
นู่นอีนุ่นก็จ้องไปอยู่น่ะ
จ้องดูนกอยู่เลย
เออ โอ้โหนอนก็ต้องนอนคู่ก็หมอนตัวเองกลัวเขาจะไม่รู้ไงว่าหน้าตาสวยขนาดนี้
ใช่ไงคนสวยก็ต้องนอนต่อยหมุน
โอ้โหตายนอนถอยหมอนด้วยไม่ลองกิ๊กกิ๊กเหรอ ขายเลยน้องนุ่นแม่ยกหน้าที่ให้หนูเลยนะคอลลาเจนเนี่ยเออข้อเข่าข้อขนอ่าผิวหนังอะไรจะได้ดีขนไม่ร่วงไม่หลุดไงฟันฟางไม่ร่วงเนี่ยคอลลาเจนแมวเนี่ย
ยังยังไม่ทันยังมามียังเจ็บไปแล้ว
<laughs> เจ้าก็กว่าผลิตภัณฑ์มันจะออกมันก็แก่นำเข้าไปไง
ยังยัง
อันนี้ก็ยังทันอยู่ก็กินไปแล้วขนก็จะไม่ร่วงฟันมันร่วงไปแล้วก็ปล่อยมันเถอะเดี๋ยวเราใส่ได้ฟันปลอม
ยังเหรอ คาราเจนวิว เย้
<laughs> จ้า
แม่บ้านยังไม่ทำมันปลอมไหม
เออใส่ฟันปลอมแล้วก็เหล็กดัดด้วย <laughs> เหล็กดัดด้วยเอาแบบว่าเอาสีให้มันจะสวยๆนะโอ้โหรุ่นนี้ยังใส่ฟันปลอมเหล็กดัดนะอ้าวตรงตัวดีๆขายคอลลาเจนก่อนหนึ่งกระปุกเท่าไหร่คะบอกเอฟ
หนึ่งกระปุกสี่ร้อยเก้าสิบบาทจะส่งฟรี
ซี ด้วย อ่า
ช่วงโปรโมชั่น
อืม
ซื้อสองกระปุกแถมหนึ่งกระปุกราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทจะส่งฟรี
โอ้ซื้อสอง
ยันยันทำหน้าที่แล้วนะมี่
ค่ะมาออกสื่อมั่งลูก
ยันยันว่าจะเกษียณซะหน่อย
เออน้องๆน้องๆเขาออกสื่อกันแล้วนะเออหมอน้องนุ่นก็ขายสูสีกับเขานะ
ยันยันขายดีอะมี่
ไปแล้วล่ะคะ
ยันยันขายตัวไปงีบก่อนง่วง
ไปเถอะค่ะ มือง่วงตลอดเลยเนาะ
ยันยันง่วงตอนเช้า
อืมโอ้ยคุณแม่บ้านจะต้องหาคุณแม่บ้านมาทำความสะอาด
ไปดูมาดูนี่เร็วนู่นนี่นกเขากูจุก
เห็นอะไรอ่ะ อือหือ
จุกกูนกมันฝูงกูฮะจูมัน
อือหือ
หากันคาเท้า
โอ้ยน้ำขิงซะหน่อยไหมลูก น้ำขิงซะหน่อยเถอะ
ลูกขี่เลยอยู่ให้ไปดูดือ
เออเสียงเหียบไงพี่นุ่น
อย่างนี้ไม่ค่อยจะดีไม่ต้องการน้ำขิงร้อนๆ
อืมน้ำขิงอัดเม็ดนะมึงเดี๋ยว
น้ำขิงแบบนี้เลยอ่ะ
ไม่ต้องละลายน้ำมีเรื่องเจออัดเม็ดยิงเข้าไปในคอเลยนะ
อย่างนี้เหรอต้องนอนหน้าไปเรียมนี่
อืมมันหลายโรคประเดี๋ยวก็ร้อนประเดี๋ยวก็หนาวเอาเถอะตามสบายใจเถอะ
ฉันขี่แล้วเนี่ยนี่
โอ้นอนนอนหนุนแขน
งั้นหนูขี่ไปไม่กี่ไง
หนูแหวน
พอใจยัง
หนูแหวนแขนอ่อนไง
นี่ไม่ใช่หนูขี่เลยนี่
ซื้อมือแหละ